สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pong's Playground นะคะ วันนี้มากับ Tekken8 เพราะว่าวันนี้นะคะ DLC ฤดูหนาวนะคะ พี่ Clive มาแล้วนะคะ โดยที่ตัวเกมจริงๆนะคะสำหรับผู้เล่นทั่วไปจะสามารถโหลดได้ในวันศุกร์นะคะ คนที่มีซื้อ pass ล่วงหน้านะคะ ก็จะสามารถนะคะ เล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Tekken8 นะคะ ในวันนี้นะคะ พอเราซื้อ Final 16 Black Friday เสร็จปั๊บ Tekken ประกาศแล้วว่าพี่ Clive จะมาก็อึ้งนิดนึงนะคะ มาเรามาเริ่มกันดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับเราไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ DLC ฤดูใบไม้ร่วงของเฮฮาชินะคะ หลายเดือนแล้วไม่รู้แน่ใจว่ามี patch มีอะไรใหม่บ้างนะคะ ก็มี XR ห้ามพลาดนะคะ ไอเทมใหม่น่าตื่นเต้นนะคะ มี Ghost นะ มี Ghost พิเศษนะคะโผล่ใน Tekken Fight เรานะคะ เอาชนะเพื่อรับรางวัลนะคะ จะชนะกี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าบางแมตช์นะคะจะมีแค่ Limited Time เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ พี่ Clive Rosfield นะคะ ตอนนี้นะคะเปิดใช้สำหรับ Early Access แล้วนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ แค่อัปเดตเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ Tekken Fight Round 4นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ของใหม่ใน Tekken Shop นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวละครเราลืมชื่อสนิทเลยค่ะ เป็นน้องกับแฟนของ Clive นะคะอ๋อโจชัวค่ะนะคะ Collaborative Pack นะคะ มีโจชัวกับจิวนะคะเดาว่าต้องซื้อนะคะ แต่ค่อยแวะไปดูที่หลังนะคะ Clive Rosfield นะคะ พร้อมกับ Battle Stage Phoenix Gate นะคะ เราเดาว่าตอน DLC ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มันไม่ให้เวทีมาฟรีนะคะ เวทีของเฮฮาชิ คนก็เลยน่าจะบ่นเยอะมากนะคะ คราวนี้Battle Stage Phoenix Gate ก็เลยได้ฟรีมานะคะ ในรอบนี้นะคะ Tekken Shop นะคะ แน่นอนว่ามี Final Fantasy 16 Collaborative นะคะ มาดู Final Fantasy Collab กันก่อนนะคะ ไม่ได้จะซื้อไม่มีตังค์โอเคนะคะ ก็อันนี้เป็นโจชัว Rosfield นะคะ ก็จะมีชุดนะคะ โอ้น่ารัก โอเคนะคะ น่ากลัวมาก ส่วนจิวก็จะเป็นสีฟ้านะคะ โอเคนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อะไรนะคะ เอฟเฟกต์แล้วโอ้อันนี้ฟรีนะคะ ฟรีก็เอานะคะ ขอบคุณ free item นะคะ อ๋อ มีให้เก็บเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็น Combat Santa Set นะคะ ว้าน่ารัก เก็บ โอเค อันนี้เป็น Limited Time Only Firework สีเขียวนะคะ น่ารัก ของฟรีเรารับหมดนะคะ ไม่มีปัญหา ต่อไปนะคะ ครบ hoodie ครบรอบ 30 ปีนะคะ ไหนดูซิ โอเค อือฮะ Character Item นะคะ โห มีของใหม่เยอะเหมือนกันนะ Mishima Family Armor Pack น่ากลัว อันนี้ไมมิโกะ Battle Pack อ๋อฮะ โอเค อันนี้ Grim Reaper อันนี้น่าจะเป็นฮาโลวีนเนาะ ไม่ไหวปะ อันนี้ Seductive นะคะ เซตยั่วๆนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนแล้วนะ ที่มีเยอะเลยนะ Outlaw Bike Mad Biker Wildlife Pack ไหนดู Tekken Pass หน่อยนะคะ จริงๆเราไม่ได้มีอะนะ แต่ว่า ดู อุ้ยอันนี้สวยอะดูได้ปะ ก็สำหรับคนที่เล่นนะคะ ก็รับรางวัลนะคะ ไม่ได้เล่นเลย โอเค โอเคนะคะ ชุด Customization ของ Clive เป็นชุดนะคะ จาก Final 16 นะ พอพร้อมดาบนะคะ มันก็ให้ความรู้สึกแปลกๆนะคะ เพราะว่า Tekken เป็นเกมต่อยกัน แต่พี่ Clive ใช้ดาบนะคะ จำได้ตอนน็อกติดตอน Tekken 7 ก็คือพี่แกเปลี่ยนอาวุธยับนะคะ โคตรโหดนะคะ มาดู body เริ่มจาก hair นะคะ เอามีผมทรงเดียวนะคะ หน้าอันเดียวนะคะ โอเค เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เปลี่ยนได้สีนิดหน่อยนะคะ Tekken 8 Style Alternative ไม่ ฉันอยากดูเฉยๆ ออกกดผิด จะกด try on อ๋อ โอเคนะคะ มีการใส่ hood เพิ่มขึ้นนะคะ โอเค อันนี้เป็น alternative B นะคะ ก็คือพี่ไคโอเค พี่ไคพอยดาบลอยอะ ดาบลอยอะเธอ โอเค ต่อไป อันนี้ชุด เอาจริงปะ คือเรายังไม่ได้ Final 16 เราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในเรื่องนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นชุดในเรื่องหรือชุดในอะไรนะ เพราะเรายังไม่ได้เล่น Final 16 นะคะ เพราะมาเขียน Imperial Infantry นะคะ โอเค ต่อไปเป็นชุด Burn Black อ๋อโอเคนะคะ เป็นชุดแบบถูกไฟเผานิดๆนะคะ โอเค คูลอันนี้เป็นชุดของ Tekken เองนะคะ ช่างมันเถอะ อุ๊ยอยากเห็นมิชิมะแฟมิลี่ กดผิดโว้ยอ๋อ โอเค งั้นเรามาลองดูกันในส่วนของหมวด VS Mode นะคะ พี่คลายอยู่ไหนเอ่ยพี่คลายอยู่พี่คลายอยู่ดีนะ คลายนะคะ Fighting Style Dominant นะคะ โอเค Dominant ถ้าเราจะ ไม่อยากจะพูดเลยเพราะยังไม่เล่น Final 16 คือเราเล่น คือเราเล่น demo นิดนึง แล้วคำว่า Dominant เนี่ยชื่อคุ้นๆมาจากเกม Final 16 ใช่ไหม เป็นอะไรสักอย่างที่แบบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Final 16 แต่เรา จำไม่ได้นะคะ สัญชาตินะคะ Grand Duchy of Rosaria นะคะ ความส่วนสูง 183 น้ำหนัก 83.5 นะคะ โอ้ อยากดูฉากใหม่ Phoenix Gate Phoenix Gate เราเห็นอยู่ เพราะว่ามันมีใน demo สวยอยู่นะ โอ้โห เพลิงมากนะคะ
Get ready for the next battle.
นี่ครับ ต้องมี มังกรมาด้วยนะครับ เวอร์สุดนะคะ อ๋อ ไม่ใช่มังกร Phoenix โอ้ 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 what the hell โอเค ขอลองอันนี้หน่อย โอ้ย จินมันกันได้อะเอามา แม่งโคตรโกงอะ อ้อ โอ้ โคโก้ อ๋ออ๋อยังไม่จบ ยังไม่จบโอ้โอ้ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ เอาอู้ ขอลองใหม่เพราะเมื่อกี้จินมันกันได้ โอเค อุ้ยมันมี charge gauge ข้างล่างด้วยอะทำไม่เป็นอะ ตรงไหนต้องเข้าไปอ่านใน tutorial รอบเลยต้องไปดู tutorial แป๊บนึงนะ โอ้ยจะปิดได้อีกแล้วอะ พอจบโง่ไปหน่อย
You win.
We'll save ourselves. And we'll do it on our own terms.
โอเค
Get ready for the next battle.
แต่เวอร์มากคือจำได้แหละว่าตอนจบ demo อีปราสาทมันระเบิดใช่ไหมเพราะว่าอีตัว Dominant สองตัวมาเจอกันแล้วมันก็บึ้ม โอเค
Fight.
โอเค โทโก้โอ้โหโทโก้แดกหัวเรา โอ้ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ได้ถ้วยด้วยนะ อยากเป็นไอชาไอ้นั่นมันชาร์จไงอะ
Wait for me, Joshua. Jill. I'll find my way home.
โอ้ ยังไม่ได้ดูไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอเค ส่วนตัวเราว่านี่แคบไปหน่อยวะ เราว่าเวทีแคบไปนิดหนึ่งในความรู้สึกนะ โทโก้ อย่างน้อยก็แบบ จะบอกว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่อย่างถ้าเทียบกับน็อกติกก็คือน็อกติกเปลี่ยนอาวุธประมาณ100รอบอะ คือเวลาน็อกติกสู้น็อกติกเปลี่ยนอาวุธเป็น100อันเลยอะ มา ฉากอลังการสุดเวอร์ตอนที่โดมิแนนต์เจอกัน
Round 3. Fight.
อุ๊ นั่นมันคือฟลอร์พื้นแตกแน่เลยอะอุ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหมือนมีน้ำแข็ง
You win.
These flames, they shall ever guide me.
นางมี end credit เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพี่แบบกวักมือ เฮ้ย ไอ้นี่ขึ้นว่ะ ตัวเลขอะไม่รู้ทำแต่ไม่รู้ทำอะไรนะ เฮ้ย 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 ได้ใช้แล้ว ได้ใช้แล้ว อ่ะ อ่ะ เชี่ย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 หรือขึ้นมา เรดอาร์ต อีฟริต ไม่ตายด้วย เฮ้ย เมื่อกี้ปล่อยปีกออกมาได้อะ ไปทอโก้ บอกเลยว่ามั่วเมื่อกี้ พี่บอกเลยว่าพี่มั่วเมื่อกี้ อ่ะชิ อ่ะ อ่ะ อ๋อ แสดงว่านางใช้อีฟิกตลอด ไม่มีท่าอื่นนะ โอเค ไคลฟ์เก่งมากเลยนะ เพราะว่าปกติเวลาเราเล่นตัวอื่นอะ ultra hard มันยากมากเลยนะ
Always have and always will.
อุปสา แย่แล้ว พี่อยากกวักมือเรียกศัตรูแบบ hard อุ้ย คือเรากดโดนโดยบังเอิญอะ เราไม่รู้จะทำอะไรลงไปอะตัวเอง
Final round. Fight.
อันกินไหนกันนะ อยากกวักมือเรียกมันเสียเวลาสู้
You win.
สวยจริง ช็อตเมื่อกี้
We'll save ourselves. And we'll do it on our own terms.
Get ready for the next battle. Round one. Fight.
สุดแห่งความไม่เข้ากัน โอ้ย มาเลย มาแซ่
You win.
โอ้ยน่ารั
Well done, Torgal.
ก
You're a fine hound.
โทโก้ ก็เราว่าจบกันแล้วนะคะสำหรับ DLC Winter นะคะ เราว่าพี่ไคลฟ์ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะคะ มองเผินๆแล้วก็ดูไม่ค่อยเข้ากับ Tekken เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันดูแบบแฟนตาซีมาก แต่เขามองกลับไป Tekken เองก็แฟนตาซีมากเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบนะก็มีแบบ devil มีปีศาจมีอะไรทั้งนั้น พี่ไคลฟ์มาพร้อมกับฟีนิกซ์ก็ไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นนะเราว่านะ ก็ขอบคุณที่ชมสำหรับวันนี้ วันนี้ก็ให้เห็นคร่าวๆนะคะ ตัวเกมจริงจะมาในวันศุกร์นะคะ ปีหน้ายังไม่ได้ประกาศอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ รู้ว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีตัวละครใหม่มีอะไรใหม่ ก็ยังไงขอบคุณที่ชมกันวันนี้แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย